สวัสดีค่ะ เราจะตอบคำถามกันนะคะ คำถามแรกก็บอกว่า มีคำถามว่าฝันว่าหลง หาทางกลับไม่ถูกบ่อยๆ สัญญาณสมองเสื่อม การปฏิบัติธรรมไม่ก้าวหน้า อยู่แต่ขั้นพื้นฐานหรืออย่างไร คืออย่างนี้ค่ะ บางครั้งเนี่ยที่เรา เคยปฏิบัติมาแล้วก็จิตใจของเราก็ดีเป็นปัจจุบันขณะดี และเราเกิดคล้ายๆกับว่า เผลอไปแล้วก็มันฟุ้งซ่านมีนิวรณ์มากนะคะ มันก็จะ บางครั้งเนี่ยค่ะ เวลาเรานอนเนี่ยพอครูบาอาจารย์เคยสอนเอาไว้ว่าพอจะนอนเนี่ยก็ให้กำหนดตามลมหายใจ หรือถ้าเปิดตามลมหายใจไม่ถนัดก็ บริกรรมพุทโธพุทโธพุทโธจนหลับไป ก็คิดว่าตอนนี้ผู้ที่ถามคำถามเนี่ยก็คงคล้ายๆกับว่าไม่ค่อยได้อยู่กับปัจจุบันขณะใจมันมีนิวรณ์ฟุ้งซ่านหรืออะไรนะคะ มันก็เลยรู้สึกว่า สัญญาณสมองเสื่อมไม่ใช่แล้วค่ะ มันคล้ายๆมันทำให้มันไม่สงบอย่างเดิม แต่ทีนี้ พอเวลานอนเนี่ย ไอ้นิสัยที่เคยพุทโธพุทโธจนหลับไปเนี่ยมันก็คงยังมีอยู่บ้างมันก็เลยทำให้เรานึกว่าเราฝันแต่จริงๆมันเป็นนิมิตเตือนเราอะค่ะ ใจของเราเนี่ยมันรู้ว่าตอนนี้เนี่ยเราเสื่อมเรามีฟุ้งซ่านมีอะไรเยอะมาก มันก็เลยเป็นทำนองว่าเราหลงหาทางกลับไม่ถูก แล้วก็การปฏิบัติธรรมก็ไปก้าวหน้า ไม่ก้าวหน้าแทนที่เราจะไปคิดอย่างท่านหลวงตาเคยบอกอะสมองเสื่อมเพราะขาดคำบริกรรม เพราะช่วงหนึ่งเนี่ยท่านอยู่ในป่านะคะ พอท่านกำหนดปุ๊บเนี่ยจิตท่านลงรวมถึงฐานเลย พอดี กลดท่านมันพัง สมัยก่อนมันยังไม่มีผ้าล่มที่จะทำกลดอะค่ะ ก็ต้องเอากระดาษแข็งๆกระดาษหนาๆนะคะ มาทำแล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาน้ำมันที่ค่อนข้างเหนียวแล้วก็ แห้งช้า ท่านเรียกน้ำมันตราไก่อูทาจนทั่วแล้วก็ต้องผึ่งกลางเอาไว้ ถ้าเผื่อมันยังไม่แห้งสนิทเนี่ยค่ะ หุบเข้าปุ๊บมันจะติดกันแล้วพอกลางนะ ก็กลายเป็นกรดถลอกถลอกมันก็ฝนรั่วได้ ทีนี้ปรากฏว่าเนี่ยค่ะ ท่านก็ออกมาทำกรดอาทิตย์หนึ่ง ก็เอาน้ำมันไก่อูทาเอาไว้แล้ว ทีนี้ท่านบอกท่านก็ไม่ได้คุยอะไรเพ้อเจ้อแต่ว่ารุ่นน้องก็มาถามธรรมะอะไรเงี้ยค่ะ ท่านก็อธิบาย มันก็เลยใกล้ๆกับว่า จิตมันไม่ได้สงบอย่างเดิมอะค่ะ ท่านก็พบว่าพอกำหนดเนี่ยมันไม่ได้ลงรวมอย่างแต่ก่อน ท่านก็เสียดาย ก็เลยเข้าป่าไปเลยทิ้งกลดละไม่พรรษานั้นถ้าเผื่อมันเกิดนั่นก็ใช้ไอ้กลดเก่าที่นั่นไปนะคะ เสร็จแล้วท่านบอกว่า7 วันค่ะที่เริ่มรู้สึกว่าใจของเราเนี่ยมันไม่สงบอย่างเดิม ท่านก็ยิ่งอยากใหญ่มันก็ยิ่งไม่นั่นในที่สุดท่านก็บอกว่าใครมันจะมาขโมยของเราไปได้มันก็ต้องอยู่ในใจของเรานี่แหละถ้าเปิดใจเราเป็นบ่อน้ำมันก็คงจมอยู่ก้นบ่อทีนี้เรายิ่งตกใจเรายิ่งอยากได้เราก็เอามือไปควานน้ำมันก็เลยขุ่นใหญ่ไม่เอาตอนนี้มันจะเป็นยังไงก็ช่างมัน เราไม่ต้องไปอยากละที่จะให้กำหนดก็จิตรวมหรืออะไร เอาแต่บริกรรมพุทโธเอาไว้เอาพุทโธมาไว้ในใจถ้าเผื่อหลับฝันไปก็เอาพุทโธใส่เข้าไปในฝันนะคะท่านบอกนั่นแหละค่ะพอท่านคิดได้อย่างนี้เนี่ย มัน7 วันที่ออกมาทำกลดกับที่ในที่สุดกว่าจิตท่านจะปฏิบัติแล้วมันได้อย่างเดิมเนี่ย รู้สึกปีกับ5 เดือน ท่านบอกโอ๊ยทีนี้พอมันเริ่มกลับคืนมาแล้วเนี่ยก็ได้สติค่ะท่านบอกเหมือนแต่ก่อนนั้นอะเราเป็นเศรษฐี100 ล้าน หายไปสัก10 ล้านเนี่ยโอ้ยเราก็ตีโพยตีพายว่าเราหมดเนื้อหมดตัวแล้วแต่จริงๆเนี่ย มัน100 ล้านนะมันเสียไป10 ล้านมันก็ยังเหลืออีก90 ล้าน ไอ้คนที่เขาไม่มีเลยเนี่ยเขาก็อยู่เป็นสุขได้นะคะเพราะฉะนั้นไอ้ใจของเราที่มันโลภอะค่ะมันเสียดายอะแล้วมันก็อยากเนี่ยมันถึงทำให้ปั่นป่วนไปหมดเลยนี่ก็เหมือนกันค่ะ อย่าไป คล้ายๆกับว่า เสียใจว่านี่ตายเราไปอยู่ขั้นพื้นฐานหรือยังไง มันไม่ก้าวหน้า ธรรมะเนี่ยมันไม่มีขั้นพื้นฐานขั้นก้าวหน้าหรืออะไรมันอยู่ตรงที่ว่าถ้าเผื่อเราเป็นปัจจุบันจริงๆและสติของเราเนี่ยมันต่อเนื่องกันจริงๆนะคะ บางทีปฏิบัติเนี่ยกระพริบตาเดียวมันก็ได้คืนมาละ แต่ถ้าเผื่อเรามัวแต่กังวลเราตายแล้วเสียดายตกลงมันก็ไม่เป็นปัจจุบันขณะมันก็จะไม่ก้าวหน้ามันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นอย่าไปหวังค่ะเรามีหน้าที่ประกอบแต่เหตุก็ทำเหตุไปเรื่อยๆแล้วก็ พุทโธเอาพุทโธใส่เอาไว้ในใจเพราะว่าใจอันนี้เนี่ยถ้าเผื่อมันมีสติถึงระดับหนึ่งเนี่ย มันก็จะเป็นพุทธะรู้ตื่นเบิกบานเพราะทุกคนจะมีอาสวัคยายานเท่ากันหมดนะคะเราจะรู้เท่าทันตามกิเลสและเราก็สามารถที่จะทำให้กิเลสเนี่ยมันไม่สามารถที่จะมา เขมือบเราเข้าไปได้ เราไม่ได้ฆ่าฟันกับกิเลสค่ะเพราะว่าท่านอาจารย์สิงห์ทองท่านเคยเล่าให้ฟังบอกว่า ขอให้เห็นกิเลสชัดๆเถอะจะฟันมันให้บรรลัยไปหมดเลยแต่พอเห็นมันปุ๊บมองอีกที หายไปหมดละเพราะกิเลสมันไม่ได้มีตัวตนมันเป็นแต่เพียงเงาที่มันหลอนอยู่ในจิตเราพอมันสว่างปุ๊บด้วยปัญญาเราเห็นเราเข้าใจปุ๊บมันก็หายไปหมดอะค่ะ ไม่ต้องไปฆ่าไปฟันมันเพราะถ้าเผื่อเราฆ่าฟันมันได้ สมัยพุทธกาลคนบรรลุธรรมกันเป็นทิวแถวกิเลสมันไม่เหลือซากมาแล้วแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยกิเลสมันมีก่อนพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้แค่ไหน ท่านตรัสรู้แล้วท่านปรินิพพานไปแล้วมันก็มีอยู่เท่านั้นน่ะนะคะและไอ้กิเลสที่มันจะออกฤทธิ์ครอบงำผู้คนเนี่ยสังเกตเถอะมันก็ออกมาด้วยพฤติกรรมเดียวกันทั้งนั้นเลย ที่มันโกงกันด้วยการที่มันให้เราเซ็นชื่อปลอมเอาไว้แล้วมันก็จะได้เอาไปเติมเอาตามชอบใจเนี่ยมันมีมาตั้งแต่ก่อนพระพุทธเจ้าซะด้วยซ้ำไปเดี๋ยวนี้มันก็ยังมีอยู่เรื่อยๆแล้วมันโกงกันทีไรก็เห็นอย่างนี้แหละค่ะ ให้เซ็นล่วงหน้าเอาไว้แล้วมันก็ไปเติมเอานะคะทั้งในวงธุรกิจวงนักการเมืองวงอะไรต่ออะไรมันเหมือนกันหมดเลย คือ กิเลสลงถ้าเผื่อมันเป็นอย่างนี้ เพราะดิฉันเป็นหมอดิฉันก็จะบอกว่า คนไข้มาถึงเนี่ยเราก็วัดประหลอดก่อน ถ้าเผื่อมันปกติมันต้อง37ถ้ามันยัง 37.8 หรือ 38 ต้นๆเรามีเวลาซักประวัติกันได้แต่ถ้าเผื่อมัน39หรือ 39.5 นะคะรีบให้ยานอนหลับให้ยากันชักให้อะไรให้น็อกมันไปก่อนค่ะ แล้วค่อยว่ากันกิเลสมันก็เหมือนกันนะคะถ้าเผื่อมัน มา ครอบงำใจเราสูงมากแค่ไหนพฤติการของเราก็จะเหมือนกันหมดจะเคยปฏิบัติหรือไม่เคยปฏิบัติจะเหมือนกันหมดแต่ถ้าเผื่อมันย่อมเยาลงมาจนกระทั่งเหลือสัก 37.5 คราวนี้ก็พูดกันรู้เรื่องนะคะ แล้วมันเป็นอย่างนี้ค่ะสากลหมดมันไม่ได้ว่ากิเลสสมัยพุทธกาลเนี่ยมัน เบาบางกว่าเรา มันก็ไม่จริงนะคะสมัยพุทธกาลเนี่ย ขนาดพระเทวทัตอยู่กับพระพุทธเจ้าก็ยังออกฤทธิ์ออกเดชได้อย่างนั้นสมัยเราเราบอกกิเลสมันเยอะแยะมากมายแต่เราก็ยังไม่เคยเจอใครขนาด พระเทวทัตนะคะ ทีนี้ถ้าเผื่อเราเข้าใจอย่าเอากิเลสไปเป็นตัวสัตว์ตัวบุคคลพระพุทธเจ้าบอกว่าเวลาที่เรามอง คนชั่วคนดีเนี่ยอย่าไปบอกว่า คนนี้ไอ้โจรคนนี้ คนปฏิบัติ แต่ให้เรามองเป็นสภาวธรรม เพราะคนปฏิบัติเนี่ยถ้าเผื่อขณะที่สติครอบครองใจอยู่ก็จะปฏิบัติ แต่ถ้าเผื่อเกิดตอนนั้น สติมัน ง่วงนอนหรือมันหายไปกิเลสมันขึ้นมา ครอบครองใจได้คนปฏิบัติคนนั้นก็กลายเป็นกิเลสไปมันไม่มีตัวสัตว์ตัวบุคคลที่เที่ยงแท้แน่นอนค่ะ เราจะไปบอกว่าคนคนนี้ดีคนคนนี้ไม่ดีเนี่ยไม่ได้ มันแล้วแต่ว่าตอนนี้สติอยู่กับใจหรือกิเลสอยู่กับใจกิเลสอยู่กับใจเนี่ยคนที่ดี ก็อาจจะบ้าบอจนกระทั่งเรานึกไม่ถึงได้ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าบอกไม่มีตัวสัตว์ไม่มีบุคคลนะคะมีแต่สภาวธรรมมีแต่พฤติกรรม ถ้าผมพูดเป็นภาษาอังกฤษก็บอกว่าไม่มี actor ไม่มีผู้ปฏิบัติมีแต่ action action นี่จะเป็นบุญหรือเป็นบาปก็ว่ากันไป เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อเราเกิดเผลอสติขึ้นมาเรามีบาปก็ไม่เป็นไรใจเราเนี่ยก็เหมือน บ่อน้ำเล็กๆบ่อหนึ่งค่ะ เราทำบาปนี่ก็ ถ้าบาปหนักบาปหนาก็เกลือกระสอบหนึ่งเทพรวดลงไปโอ้โหอีน้ำนี่มันเค็มจนกระทั่งกินไม่ลงเลย เราก็ไม่ต้องไปตกใจนะคะว่าตายแล้วตายแล้วตายแล้วแล้วเราจะใช้หนี้หมดไหม ถ้าเผื่อ เรารู้ว่านะเราเทเกลือลงไปกระสอบหนึ่งแต่นี้ต่อไปจะตั้งสติให้ดีจะไม่ทำบาปอกุศลอีกแล้วจะมีความเพียรที่แน่นหนามั่นคงระวังไม่ให้บาปอกุศลที่เคยทำแล้ว ทำซ้ำอีกมันจะได้ เท่าเดิมแล้วก็บาปที่ยังไม่เคยทำก็จะไม่ทำเป็นอันขาดตกลงมันก็จะเบาบางลงเราก็จะเอาแต่น้ำใสใส่เข้าไปน้ำใสใส่เข้าไปในที่สุดไอ้บ่อของเรามันก็ต้อง เล็กไปแล้วเพราะน้ำมันเยอะขึ้นใช่ไหมคะมันก็กว้างขึ้นจนในที่สุดใจเรามันก็ใหญ่เป็นทะเลสาบ ไอ้เกลือกระสอบซึ่งตอนแรกเค็มจนขมเนี่ยตอนนี้พอบ่อมันกลายเป็นทะเลสาบเราลองเอามากินดูอ๋อมันหวานมันอร่อยนะมันไม่เค็มขมแล้วเพราะฉะนั้นอย่า ไป นึกเสียใจค่ะว่ามันไม่ก้าวหน้าอยู่แต่ขั้นพื้นฐานหรืออย่างไรมันไม่มีพื้นฐานมันไม่มีก้าวหน้าหรอกค่ะพอ ไอ้บาปมันถูกเจือจางไปเพราะเราทำแต่บุญกุศลเข้าไปเรื่อยๆเราก็มีกำลังใจขึ้นและว่าไม่ได้เราอาจจะ ก้าวหน้าพรวดขึ้นไป ดีกว่าเดิมก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมเนี่ยค่ะเราอย่าไปยึดติดอยู่กับ ไอ้สภาวธรรมที่เกิดขึ้นเพราะว่าเราบอกว่าพระเทวทัตเนี่ยคือตัวอย่างที่เราไม่อยากเพราะฉะนั้นเรานึกถึงพระเทวทัตเนี่ยเราก็จะรังเกียจท่าน แต่เรานึกถึงพระพุทธเจ้าเนี่ยแหมเราก็จะชื่นชมโสมนัสนะคะถ้าใจเรายังติดอยู่กับอารมณ์อย่างนี้อยู่เนี่ยค่ะการปฏิบัติธรรมของเราเนี่ยมันยังไม่ใช่ของจริงอะค่ะแล้วมันก็มีเวลาที่มันจะกลับไปกลับมาได้แต่ถ้าเรานึกอย่างนี้ค่ะว่าที่พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าหนทางเนี่ยมัน มีสุดขอบสองทางคือทางหนึ่งเนี่ยมันเคร่งเกินไปจนกระทั่งเราทรมานตัวเรา กับอีกทางหนึ่งมันดี มันไม่ดีมันย่อหย่อนจนกระทั่งมันกลายเป็นกิเลสนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องหาทางสายกลางคือมรรคมีองค์แปด ทีนี้ถ้าเผื่อเราคิดว่าอย่างนี้ค่ะพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นขอบของ ที่เราจะพยายามทำให้เรามีสติเรามีสมาธิมีปัญญานะคะ กับพระเทวทัตเป็นอีกทางหนึ่งที่เราจะไม่ปล่อยให้สติสมาธิปัญญาของเราเนี่ยหลุดหายไปจนกระทั่งมันกลายเป็นกิเลสเพราะฉะนั้นสองข้างเนี่ยเป็น หมุดให้เรารู้ว่า เราจะปฏิบัติตามคนหนึ่งแต่อีกคนหนึ่งเราจะไม่ปฏิบัติเราจะออกห่างที่สุดให้ห่างได้เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อเรารู้อย่างนี้เนี่ยเรายังไม่อยากที่จะไปอย่างพระพุทธเจ้าเราเอาพอดีพองามเป็นทางสายกลางนะคะเราก็จะได้รู้ว่าอ๋อเราปลอดภัยแล้วเพราะเรารู้ขอบสองขอบแล้วว่าเราจะไปทางไหนถ้าเผื่อเราจะเอาอย่างชนิดที่เรียกว่า เกินตายอย่างที่พระพุทธเจ้าบอกเราก็จะได้ทำอย่างของท่านตามรอยเท้าท่านไม่มีผิดพลาดเลยแต่ทางนี้เนี่ยจะไม่เฉียดเข้าไปเป็นอันขาดเดี๋ยวเผลอลื่นตกลงไป ถ้าเผื่อเป็นอย่างนี้ เราต้อง กราบพระเทวทัตกับกราบพระพุทธเจ้าเนี่ยด้วยใจที่เสมอกันเป็นอุเบกขาเสมอกันนะคะแต่ถ้าเผื่อใจเรายังอีพระเทวทัต เรายังมีตัวตนเรายังมีมานะ เรารังเกียจท่านแต่ถ้ากับพระพุทธเจ้านี่เราชื่นชมโสมนัสโลกธรรมยังหวั่นไหวเรานะคะเรายังไม่เป็นธรรมจริงๆเนี่ยค่ะถ้าเราฝึกเราจนเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยการปฏิบัติของเรามันถึงจะเสมอต้นเสมอปลายแต่ตอนนี้เนี่ยมันยังมีเวลาที่แลดูเหมือนก้าวหน้าแลดูเหมือนอย่างกับตกต่ำแต่เราอย่า ไป ชื่นชมหรือว่าเสียใจกับผลค่ะ เราประกอบเหตุที่สมควรกับเหตุเพราะว่าพระพุทธเจ้าบอกแล้วว่าผลเนี่ยเราไม่สามารถที่จะพยากรณ์เราได้เพราะใจอันนี้มันไม่ได้เพิ่งเกิดเพิ่งตายเมื่อตอนที่เรามาคลอดจากท้องแม่แล้วก็หมดลมหายใจไป ใจอันนี้มันเป็นพลังนะคะสร้างขึ้นมาก็ไม่ได้ทำลายก็ไม่ได้เพราะฉะนั้น พอเราอยู่ในชีวิตนี้เนี่ย ร่างกายเราเนี่ยมันเป็นเหมือนบ้านเรือนเรามันมาจากอาหารที่กินเข้าไปมันก็เป็นดินน้ำลมไฟลมไฟนี่มัน พอมันนั่นมันก็หายเราดูมันไม่ทันเราก็บอกว่าเราเป็นก้อนดินก็แล้วกัน คือดินเนี่ยค่ะถ้าเผื่อมันเป็นดินเฉยๆแห้งๆมันก็ปลิวเป็นขี้ฝุ่นขี้ผงเราก็จับมันไม่ได้ ดินกับน้ำที่อยู่ในตัวเราเนี่ยมันคลุกกันจนกระทั่งมันเป็นก้อนดินนะคะเพราะฉะนั้น แทนที่เราจะบอกว่าเราเป็นก้อนดินก้อนน้ำเนี่ย มันดูชอบก้นชอบกลน้ำมันก็ต้องไหลนองดินมันก็ต้องเป็นขี้ฝุ่นขี้ผงมันเป็นดินที่คลุกกับน้ำที่มันปั้นเป็นก้อนได้เพราะฉะนั้นแทนที่เราจะไปคิดว่าเราเนี่ยค่ะเป็นนายกนายขอนายคอเนี่ยเราเป็นก้อนดินคนละก้อนคนละก้อน มีผู้บริหารท่านหนึ่ง โอ้ยท่านปวดหัวมากเวลาประชุมทีไรมันทะเลาะกันเพราะฉะนั้นท่านจะต้องกินยาแก้ปวดหัวไปก่อน ทีนี้วันหนึ่งเนี่ยค่ะท่านมีประชุมกระทันหันและท่านก็ไม่ทันได้กินยาแก้ปวดหัวเข้าไปพอเข้าไปท่านก็เริ่มโอ้ยตายแล้ววันนี้ ท่านก็เลยนึกถึงที่ ภาวนาเอาไว้นะคะก้อนดินก้อนดินก้อนดิน ตกลง ใจท่านนิ่งพอค่ะแทนที่ท่านจะเห็นเป็นคนโน้นคนนี้แล้วเดี๋ยวมันจะทะเลาะกันนะคะท่านเห็นมันเป็นก้อนดินแต่ละก้อนแต่ละก้อนกองอยู่บนเก้าอี้และใจของท่านก็สงบนะคะมันจะพูดอะไรกันท่านก็เข้าหูซ้ายย้ายหูขวาไม่เอามาครึ้งเครียดอยู่ในใจวันนั้นก็ปรากฏว่าท่านไม่ปวดไมเกรนท่านไม่เป็นอะไรเลยท่านก็เลยพบว่าโอ้การที่เอาสติไว้กับใจเรานะและเรามองตามสภาวะธรรมไม่เป็นตัวสัตว์ตัวบุคคลไม่เป็นนายคนโน้นนายคนนี้ที่มันเคยตีกันแล้วเราก็เอาอุปทานไปยึดเอาไว้ประเดี๋ยวมันจะต้องตีกันเราก็ก้อนดินก้อนดินก้อนดินมันจะนายอะไรก็ช่างหัวมันเถอะมันว่าอะไรก็ว่ากันไปตามที่มันเป็นจริงท่านก็เลยพบว่าอ๋อ การปฏิบัติธรรมที่เขาไม่เครียดกันและเขาสบายนะคะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเขาก็อยู่แล้วก็แก้ปัญหาได้ก็คืออย่างนี้เองคือเป็นปัจจุบันขณะแล้วก็เก็บข้อมูลได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยไม่เอาอุปทานของเราไปเดี๋ยวมันก็ต้องด่ากันเดี๋ยวมันก็ต้องอย่างโน้นอย่างนี้และใจเราก็กระพริบตกลงข้อมูลมันก็กระพริบไปด้วยเนี่ยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าไป กลัวในความฝันอันนี้มันเตือนเราค่ะว่า เราฟุ้งซ่านมากเกินไปแล้วเราไม่ได้ทำใจเราให้เป็นปัจจุบันขณะและอย่าไปคิดว่ามันไม่ก้าวหน้ามันอยู่ขั้นพื้นฐานการปฏิบัติเนี่ยค่ะมันไม่มีบันได8ขั้นบันได3ขั้นหรืออะไรค่ะมันเป็นพื้นเรียบมันเป็นพื้นเรียบเพราะฉะนั้นจะก้าวหน้าหรือจะพื้นฐานมันก็อยู่บนพื้นเนี่ยนะคะแต่พื้นอันนี้เนี่ยมันจะแน่นหนามั่นคงเป็นพื้น คอนกรีตหรือมันจะเป็นพื้นตลิ่งทรายพอโดนคลื่นซัดเข้าก็ปรากฏว่าไหลเทลงน้ำไปเลยหรือมันจะแน่นหนามั่นคงทำให้เราเนี่ยทรงตัวอยู่ได้นะคะอย่าไปแปลความหมายให้มันเป็นความทุกข์แล้วก็ทำให้เราตื่นเต้นและเราก็กลัวเงาของเราเองค่ะ ปฏิบัติต่อไปเถอะค่ะส่งใจไปเป็นกำลังค่ะ นั่นหลวงตาเคยบอกอะสมองเสื่อมเพราะขาดคำบริกรรม ไม่เอาตอนนี้มันจะเป็นยังไงก็ช่างมัน เราไม่ต้องไปอยากละที่จะให้กำหนดก็จิตรวมหรืออะไร เอาแต่บริกรรมพุทโธเอาไว้เอาพุทโธมาไว้ในใจถ้าเผื่อหลับฝันไปก็เอาพุทโธใส่เข้าไปในฝันนะคะ เพราะกิเลสมันไม่ได้มีตัวตนมันเป็นแต่เพียงเงาที่มันหลอนอยู่ในจิตเราพอมันสว่างปุ๊บด้วยปัญญาเราเห็นเราเข้าใจปุ๊บมันก็หายไปหมดนะคะ ทีนี้ถ้าเผื่อเราเข้าใจอย่าเอากิเลสไปเป็นตัวสัตว์ตัวบุคคล พระพุทธเจ้าบอกว่าเวลาที่เรามองคนชั่วคนดีเนี่ยอย่าไปบอกว่า คนนี้ไอ้โจรคนนี้ คนปฏิบัติ แต่ให้เรามองเป็นสภาวธรรม ฉะนั้นการปฏิบัติธรรมเนี่ยค่ะเราอย่าไปยึดติดอยู่กับ ไอ้สภาวธรรมที่เกิดขึ้น ถ้าเป็นอย่างนี้ เราต้องกราบพระเทวทัตกับกราบพระพุทธเจ้าเนี่ยด้วยใจที่เสมอกันเป็นอุเบกขาเสมอกันนะคะแต่ถ้าเกิดใจเรายังอีพระเทวทัต เรายังมีตัวตนเรายังมีมานะ เรารังเกียจท่านแต่ถ้ากับพระพุทธเจ้านี่เราชื่นชมสมนัสโลกธรรมยังหวั่นไหวเรานะคะเรายังไม่เป็นธรรมจริงๆ แต่เราอย่าไป ชื่นชมหรือว่าเสียใจกับผลค่ะเราประกอบเหตุที่สมควรกับเหตุ